ในส่วนของหน้าจอกลางนะครับ ก็จะเป็นขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Android Auto Apple CarPlay แบบ Wireless ซึ่งเชื่อมต่อบลูทูธอย่างเดียวไม่ต้องเสียบสายนะครับ สามารถแสดง ข้อมูลแผนที่ Google Map อะไรเนี่ยขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Toyota YARISCROSS หนึ่งจุดห้า HEV Premium หรือว่าคันนี้จะเป็นรุ่นรองท็อปครับ วันนี้เราอยู่กับสีน้ำเงินนะฮะ นานๆจะได้เห็นสีน้ำเงินแบบนี้สักที ราคาราคาตัวคันนี้นะครับ เดิมๆสีที่ไม่บวกเนี่ยก็จะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน แต่คันนี้สีน้ำเงินบวกเพิ่มไป เจ็ดพัน บาทครับ ก็จะเป็น แปดแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูกันว่าสเปคออปชั่นของรุ่นกลางมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นท็อปเนี่ยเราจะไปทางไหนดีอ่ะเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมกันครับ เริ่มต้นด้วยตัวระบบเครื่องยนต์นะฮะ ก็จะเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร เป็นไฮบริด มาพร้อมกับชุดเกียร์ อี ซี วี ที นะครับ คันนี้แรงม้ารวมมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรครับ อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ขนาดของเครื่องเนี่ยจะได้เท่ากันทั้งหมด สาม เกรดเลยนะฮะ เป็นบล็อกเดียวกันหมด นี่ครับ ในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยฮะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ทั้งหมด ก็สไตล์เป็นบึ้งๆหน่อยเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวนี้ฮะ ชุดหน้ากระจังเนี่ยครับ ตรงแผงตรงนี้เขาจะเป็นสีดำเงา นะครับ แล้วก็ตัดกับด้านล่างเนี่ยช่องลมตรงนี้จะเป็นดำด้าน แล้วก็จะมีการเล่นสี layer แถบสีเงิน metallic นะฮะ ในส่วนของรุ่นกลางนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็น Full แอล อี ดี แล้วก็มี Daytime Running Light มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้า แบบอัตโนมัติ แล้วก็มีระบบ Follow Me Home ให้อีกด้วยครับ ขยับมานะครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้มีไฟตัดหมอก แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดครับ ขยับมาด้านข้างนะครับ คันนี้นะครับจะได้ล้อ อลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่งแตกต่างจากรุ่นท็อป รุ่นท็อปจะเป็น สิบแปด แต่ว่าลวดลายเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกัน เป็น two-tone ปัดเงานะครับ อันนี้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับ สเปคจะอยู่ที่ สองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ ขยับขึ้นมาครับ ตัวนี้จะเป็นมีโลโก้ HEV ด้วยนะครับ เป็นแบบใหม่แล้ว กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวบริเวณนี้นะฮะ ตัวกระจกก็จะพับอัตโนมัติ แล้วก็ปรับด้วยไฟฟ้าครับ ตัวเลนกระจกยังมีในส่วนของสเปค Blind Spot Monitor นะครับ เป็นการแจ้งเตือนมุมอับด้านข้างนะฮะ คันนี้เป็นรถเตรียมส่งมอบก็จะมีติดคิ้วกันสาดมาเรียบร้อยครับ ด้านบนหลังคาจะมีราวหลังคามาให้ แต่รุ่นกลางจะไม่ได้หลังคา panoramic นะฮะ ตัวนั้นจะเป็นในส่วนของรุ่นท็อปเท่านั้น ก็จะเป็นอีกหนึ่งความต่างครับ มือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ จะเป็นแบบ smart key นะครับ แตะเซ็นเซอร์ตรงนี้ก็จะเป็นการล็อกแล้วก็ปลดล็อกไปในตัวนะครับ ตัว ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกันกระแทกประตูเป็นชาย แล้วก็จะมีลักษณะของ แถบ สีเงินนะครับ เป็น layer ยาวไปจนถึงด้านหลัง ระบบเบรกก็จะเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับเสาอากาศจะเป็นแบบ shark fin นะฮะก็คือรูปร่างดีไซน์เนี่ยมองผ่านๆเนี่ยไม่ได้แตกต่างอะไรจากรุ่นท็อปนะครับ ขยับลงมาตรงนี้ก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์นะฮะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะกระจกมองหลังมีไล่ฝ้าให้นะฮะแล้วก็ในเรื่องของด้านท้ายเนี่ยครับไฟท้ายก็จะเป็น Full แอล อี ดี นะครับตรงนี้มีโลโก้ HEV มาให้ ตรงนี้ก็จะเป็น YARIS Cross ในเรื่องของตัวอักษรครับ คันนี้มีกล้องถอยหลังนะครับ จะยังไม่ได้กล้องรอบคัน กล้องรอบคันจะมีในรุ่นท็อปนะครับขยับลงมานะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สอง จุด แล้วก็จะเป็น layer ตรงนี้ก็จะเป็นสีแถบเงินนะครับ เพื่อความสวยงาม เหมือนอยู่เหมือนตัวกันชนหน้านะฮะ เปิดท้ายมา ก็อีกหนึ่งสเปคความต่าง รุ่นกลางก็ยังไม่ได้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าจะไปอยู่ในรุ่นท็อปรุ่นเดียวนะครับ แต่ว่าก็ ไม่ได้หนักอะไรมากนะโอเคนะครับ เปิดได้เปิดเข้ามานะครับ ก็ ท้ายเนี่ยก็จะค่อนข้างกว้างนะครับ มีแผงกั้นสัมภาระสามารถลูด ใช้งาน กั้นโซนได้ แล้วก็ถ้าเราไม่ใช้เนี่ยเราก็ดึงมันออกได้นะครับ มันจะได้แบบเวลาพับเบาะก็จะกว้างไปเลย ตัวนี้ มีถาด ท้ายรถถาดท้ายรถหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ของใหม่เลยนะครับ ด้านล่างถาดท้ายรถ เปิดเข้ามาจะเป็นช่องเก็บของใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ ตัวชุดแม่แรง ชุดเติมลมยาง ชุดปะยางฉุกเฉินหัวลากจูงจะอยู่ด้านในทั้งหมดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันของ YARIS Cross เนี่ย ตัวถาดท้ายเนี่ยเขาปรับระดับได้ สอง ระดับนะครับ มีข้างล่างกับข้างบน แล้วก็จะมี ช่องเก็บของเล็กๆ ด้านขวา ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์จะอยู่บริเวณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันต่อเลย เปิดเข้ามาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภายในห้องโดยสาร เดี๋ยวเรามาดูชุดควบคุมกระจกด้านคนขับกันก่อนเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของสวิตช์กระจก สี่ บาน เป็นออโต้ หนึ่ง บาน บานคนขับ มีปุ่มล็อกกระจก มี central lock นะฮะ ปุ่มพับกระจกออโต้ พับไฟฟ้า แล้วก็ตัวปรับทิศทางของตัวเลนส์กระจกครับ ถัดมาในเรื่องของเบาะครับ คันนี้รุ่นกลางสีเบาะเขาจะเป็นสีดำล้วนนะครับ ไม่ได้มีเทาดำให้เลือกนะ ใครซื้อรุ่นกลางภายในเป็นแบบนี้เหมือนกันหมด แล้วก็มาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางเฉพาะด้านเข้ามาในห้องโดยสารแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวพวงมาลัยก่อนเลย พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มีน้ำหนักเบาในความเร็วต่ำแล้วก็ ให้น้ำหนักในความย่านความเร็วสูงนะครับดังนั้นแล้วตัวนี้พวงมาลัยเบามากนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ปุ่ม ควบคุมต่างๆนะฮะด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของเพิ่มลดเสียง Trip A Trip B นะครับแล้วก็ control ในเรื่องของหน้าปัด ตัวดิจิตอลนะครับตัวเรือนไมล์ส่วนด้านขวาเนี่ยครับก็จะเป็นควบคุมในเรื่องของ cruise control นะครับแล้วก็ตัวเตือนเมื่อเราออกนอกเลนเปลี่ยนโหมดรับสายวางสายโทรศัพท์จะอยู่ด้านนี้รวมไปถึง Drive Mode ด้วยครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับตัวมาตรวัดเนี่ยก็จะเป็นแบบดิจิตอลแล้วขนาด เจ็ด นิ้วนะครับก็จะเป็น หน้าหน้าหน้าจอแบบดิจิตอลเป็นแบบสีเนาะมันก็สามารถดูฟังก์ชันต่างๆ setting อะไรได้ได้หลายอย่างนะฮะรวมไปถึงการตั้งค่าต่างๆของตัวรถนะครับก็สามารถทำได้จากในนี้เช่นกัน นะครับ โอเคแล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ จะอยู่ทางด้านหัวเข่าของผู้ขับนะครับซึ่งตัวนี้ฮะ ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมอีกหนึ่งจุดก็คือจะมีในเรื่องของเปิดปิดระบบเตือนออกนอกเลนนะครับแล้วก็รวมไปถึงระบบ ที แอล ซี ป้องกันล้อลื่นนะครับล้อหมุนฟรีต่างๆแล้วก็เปิดปิด เซ็นเซอร์รอบคันรวมไปถึง อี วี Mode แล้วก็ตัวไฟ Auto High Beam ก็คือจะเป็นไฟสูงอัตโนมัติที่มีให้เฉพาะในรุ่นที่มี Toyota Safety Sense ครับ ในส่วนของหน้าจอกลางนะครับก็จะเป็นขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วแล้วก็มาพร้อมกับระบบ Android Auto Apple CarPlay แบบ Wireless ซึ่งเชื่อมต่อบลูทูธอย่างเดียวไม่ต้องเสียบสายนะครับสามารถแสดง ข้อมูลแผนที่ Google Map อะไรเนี่ยขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับก็ถือว่าสะดวกสบายมากสะดวกสบายมากๆนะครับก็สเปค ตัวหน้าจอเนี่ยก็ เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับพวก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะครับ รวมไปถึง คันนี้นะครับก็จะมีสามารถดูข้อมูลของตัวรถเบื้องต้นได้ไม่ว่าจะเป็นแรงดันแบตเตอรี่อุณหภูมิภายนอกอุณหภูมิน้ำนะครับผมโอเคฮะคันนี้ไม่มีกล้องรอบคันนะครับแต่ว่าจะมีกล้องถอยมาให้ เข้าเกียร์ R กล้องถอยก็จะมีความชัดระดับหนึ่งนะฮะตรงนี้แล้วก็มีเส้น บอกทิศทางรัศมีวงเลี้ยวให้ด้วยในกรณีที่ เราจะเลี้ยวเนาะนี่ครับ แบบนี้เลย โอเคขยับลงมาที่ระบบปรับอากาศนะครับคันนี้ก็จะได้ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเขาให้ตัวกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ด้วยนี่อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับไปทำให้ภายในห้องโดยสารเราเนี่ย ก็จะทำให้มีอากาศบริสุทธิ์นะครับ ขยับลงมานะครับตัวนี้ก็จะมีเป็นไฟแสดง การคาด belt แล้วก็มี Type C กับ Type A นะครับก็เอาไว้ชาร์จไฟแล้วก็รวมไปถึงเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอด้วยตรงนี้ รุ่นท็อปเขาจะเป็น Wireless Charger แต่ของเรารุ่นกลางเนี่ยก็จะเป็นช่องเก็บของว่างๆแล้วก็จะมีเป็นไฟ Ambient Light ให้ตรงนี้นะครับ ไฟ Ambient Light Control เปลี่ยนสีได้จากหน้าจอแบบนี้เลย นะฮะ โอเค ขยับมาที่ตำแหน่งเกียร์เกียร์จะเป็น เกียร์ อี ซี วี ที นะครับก็เป็นเกียร์ออโต้นั่นแหละครับเวลาเราจะเข้าเกียร์เราก็ต้องกดล็อกตรงหัวเกียร์เนาะนะครับมีเกียร์ B ซึ่งเป็นเกียร์ต่ำเอาไว้ช่วยลงเขามาให้ด้วยนะฮะ โอเคมีเบรกมือไฟฟ้ามาให้มีเบรกโฮมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นอยู่แล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องวางแก้วนะครับวางได้สองตำแหน่งนะฮะตรงนี้ ส่วนกุญแจนะครับกุญแจก็จะเป็นแบบ smart key ที่แจ้งไปนะครับคือถ้าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยเขาจะมีปุ่มเปิดฝาท้ายตรงนี้นะครับแต่คันนี้เป็นรุ่นกลางฝาท้ายเป็นแบบ manual ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้เลย ครับ เปิดเข้ามาหลังนี้จะเป็น เก๊ะกลางนะครับก็จะมี power outlet ให้หนึ่งตำแหน่งเอาไว้ใช้กับตัว เครื่องปะลมยางแบบฉุกเฉินในส่วนของกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับรุ่นกลางก็ได้มาจากโรงงานเช่นกันเพียงแต่ว่าความแตกต่างระหว่างรุ่นกลางกับรุ่นท็อปเนี่ยรุ่นท็อปเขาจะได้เป็นกล้องบันทึกหน้าและหลังมาพร้อมกันเลยแต่ของเรารุ่นพรีเมียมรุ่นนี้
ด้านท้ายนะครับ
บันทึกหน้าอย่างเดียวสำหรับใครที่อยากจะอัปเกรดให้มันเป็นด้านหลังพร้อมกันด้วยเนี่ยก็มีขายนะครับใน Accessory Toyota ราคาถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ประมาณ สามพัน บาทนะครับก็สามารถอัปเกรดเป็นกล้องหน้าหลังได้เช่นกัน ส่วนไอตัว Airbag คันนี้เนี่ยถุงลมทั้งหมดหกตำแหน่งรวมไปถึงลำโพงหกตำแหน่งเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะเก็บของ นะฮะ โอเคด้านหน้าน่าจะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารตอนหลังกันครับในส่วนของเบาะแถวที่สองนะครับก็นั่งสบายนะครับรู้สึกว่าโอเคอันนี้คือจะเป็น ปรับได้สองระดับความชันอันนี้จะเป็นแบบชันมากแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ ปรับแบบเอนไปอีกระดับหนึ่งอันนี้จะนั่งสบายกว่านะแล้วก็มีที่เท้าแขนแล้วก็จะเป็นที่วางแก้วในตัวด้วยแบบนี้ก็นั่งหลังโอเคเลยครับกว้างนั่งสบาย ผมลืมแจ้งไปตัวเบาะของ YARISCROSS รุ่นพรีเมียมและก็รุ่นท็อปเนี่ยครับเขาจะมีเทคโนโลยีลด การสะสมความร้อนของผิวสัมผัสตัวเบาะนะครับก็คือเบาะจะไม่ร้อนมากในเวลาในขณะที่เราแบบจอดตากแดดเอาไว้เนาะตัวนี้จะให้มาด้วยครับตรงนี้ก็จะมี ข้างหลังนะครับจะมีช่องใส่ของเฉพาะ เบาะนี้นะเบาะคนขับไม่ได้ให้มานะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้จะเป็นแอร์หลังครับแล้วก็ให้เป็น Type C สองตำแหน่งมาให้ตรงนี้นะครับมี Type C มาให้ พรมติดรถ YARISCROSS ได้มาเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นทั้งชิ้นเลยปูทีเดียวได้ทั้งสองช่องแบบนี้เลยนะไฟเพดาน ได้เป็นแบบ แอล อี ดี มาแล้วนะครับอันนี้เปิด หลังคาไม่ได้นะหลังคา panoramic จะมีในรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับด้านหลังก็ ประมาณนี้ครับถือว่านั่งสบายใช้ได้เลยครับ ก็สำหรับสเปคเบื้องต้นของ YARIS Cross รุ่น Premium ก็ประมาณนี้นะครับ ผมสรุปความต่างจากรุ่นท็อปให้คร่าวๆแล้วกันนะครับ ความต่างระหว่างรุ่นกลางกับรุ่นท็อปเนี่ยก็จะเป็นอันดับแรกเลยกล้องรอบคันนะครับ หลังคา panoramic นะครับ แล้วก็ล้อที่ได้ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็รวมไปถึงเซ็นเซอร์ลมยางนะครับ ส่วนภายในเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของลำโพง Pioneer ที่รุ่นท็อปเขามีเพิ่มเข้ามา แล้วก็กล้องบันทึกหน้าหลังในขณะที่รุ่นนี้รุ่นกลางเนี่ยได้บันทึกหน้าอย่างเดียวนะครับ ก็ความต่างก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นนะอาจจะมีรายละเอียดยิบย่อยนิดหน่อยนะครับสำหรับใครที่สนใจ Toyota YARIS Cross อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบนะครับ ถ้าใครสนใจโปรโมชั่นก็อย่าลืมทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ